หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ถ้าไม่อยากข้อเข่าเสื่อม เดี๋ยวเรามาลอง recheck ไปพร้อมๆกันนะคะ 1. นั่งไขว่ห้างเป็นประจำ โอ้โห อันนี้หนูทำประจำเลย เดี๋ยวต้องพยายามไปฝืนตัวเองนะคะ 2. นั่งยองๆ เป็นเวลานานๆ อันนี้ก็เผลอทำบ่อย ใครที่เผลอทำนะคะ ก็หลีกเลี่ยงนะคะ 3. นอนคุดคู้บนเตียงที่นิ่มเกินไป ลองไปสำรวจตัวเองดูนะคะ 4. ยืนบนส้นสูงทั้งวัน อันนี้สำหรับสาวๆนะคะ ก็พยายาม สวมส้นสูงลดลง 5. ดื่มน้ำอัดลมทุกวัน เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าน้ำอัดลมเป็นสาเหตุที่ทำให้กระดูกเสื่อม 6. ดื่มกาแฟวันละหลายๆแก้ว ดังนั้นใครที่ดื่มหลายๆแก้วลดเหลือวันละแก้วก็พอนะคะ 7. น้ำหนักตัวมากเกิน checklist กันแล้วมีใครมีกี่ข้อกันบ้างคะที่มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเป็นข้อเข่าเสื่อมกันบ้างนะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราดูนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงนะในการจะเกิดโรคข้อเข่าเสื่อม เพราะถ้าเราไม่ดูแลไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ และรักษาไม่ทันท่วงทีเนี่ยเราก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมชนิดรุนแรงได้เลยนะคะ และมันจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเราในระยะยาวเลยค่ะ ไปดูแลข้อเข่าของเราให้ดีด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่หนูบอกมานะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามเก็บเป็นรายการโปรดหรือแชร์ออกไปให้กับเพื่อนเราด้วยนะคะ